ซี บี ดี ดอบดอบดอบ yes yes อีหุบปากเออแทงอือตายซะเฮ้ย ซี บี ดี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  หุบปากไอ้หัวไอ้ถั่วส้วมหน้าโง่ ไอ้ จี้แน่ เออ เออ ซี บี ดี โดบโดบโดบ yes yes ซี บี ดี โดบโดบดีบดีบหุบปากถ้าแกไม่หุบปากฉันฆ่าแก เข้าใจไหม ซี บี ดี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  ปาลงพื้น แล้วก็มีฉันคืนมาด้วย อืม โอเคนี่ใส่กระเป๋าละไปเลยฉันจะต้องหนีพวกซีบีดีโถส้วมนี้ให้ได้ หนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้น ไอ้ไม่เตรียมวันนี้นายไปไหนหรือเปล่าอ่ะเออก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะบอกแล้วเสียแบบฉันก็แค่อยู่บ้านอันตามปกตินี่แหละ เออว่าแต่ฉันไม่ผิดวันนี้วันเกิดลูกนายไม่ใช่เหรอเออใช่แล้วฉันก็ซื้อชุดโกโกวาคิริซูบิตาไปด้วยอ่ะ เออขอโทษนะ นี่นายเป็นบ้าหรือเปล่า ฉันจะเป็นบ้าอะไรยังไม่ได้เป็นบ้าหรอกแต่เดี๋ยวก่อนนะฉันฉันจำไม่ผิด อืม ถ้าอยู่กับแกแล้วแกจะพัด ชิบหายและ ถ้าอยู่กับแกมันจะเกิดเรื่องซวยๆขึ้น โอ้ไม่หรอกฉันลบล้างความซวยไปละ ฉันไม่เชื่อแกหรอก ทีนี้นายก็อย่าด่าฉันว่าไอ้ตัวซวยแล้วไอ้ตัวซวย บังดีไหม อีเออออกไป อะไรเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไงฮะ แกมันตัวซวย ตัวซวยก็บ้าฉันไม่ได้ตัวซวยโว้ย ปังเออนี่นี่นี่มันตัวหาอะไรกันวะเนี่ย ซี บี ดี โดบโดบโดบ yes yes ซี บี ดี ดับเบิล deep deep ซี บี ดี โดบโดบ yes yes ดับเบิลหุบปาก พวกแกเป็นตัวอะไรกันเนี่ย ซี บี ดี ซี บี ดี ซี บี ดี เฮ้ยนี่มันแอปเปิลแบนดีกว่าอือ เฮ้ยน่ากลัวแค่ฉัน ไม่นะแค่ฉัน พวกแก เอาไอ้นี่ไปกิน ซี บี ดี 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 โอ้ฉันอยากรอดได้อยู่ แต่ว่าแขนฉัน มันเป็นอย่างนี้ฉันจะทำไงดีอะฉันรู้สึกแขนฉันมึนๆอะเออ โอ้ย เฮีย เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเออทำไมแขนซ้ายฉันเป็นอย่างนี้แขนซ้ายแขนขวาเนี่ยไม่รู้อะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเหมือนปืนเลย โอ้ยิงได้ด้วยเว้ย อือหือแล้วทำไมแขนฉันเป็นอย่างนี้เนี่ยฉันถูกดัดแปลงหรือไงเนี่ย ตอนนั้นตอนที่อยู่ในช่อง Popcat แอดภาค Popcat ช่องแรกเนี่ยฉันก็เป็นหุ่นยนต์มาลี่ยังจะให้ฉันเป็นหุ่นยนต์อีกแล้วเนี่ยถามแต่ไอ้คนสร้างเนี่ยมันทำอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ เอ่อบอกแล้วสิแม่ช่วยหุบปากก่อนได้ไหม อ่ะเสียงใครอ่ะ ฉันคือเสียงในหัวแกเอง และแกช่วยหุบปากหรือฉันจะไปนอนละ ไปนอนเหรอใช่ แต่แต่แค่ยังไม่หุบปากฉันจะปิดการทำงานของสมองแกและแกก็จะตาย โอเค ว่าแต่ไอ้ที่นี่นายโพสทำเหรอโอ้ไม่ฉันก็ไม่รู้ว่าใครไปทำแล้ว แล้วแล้วไงอะ แล้วแล้วนายไม่รู้เหรอ ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ อ้าว บักดีไหม หุบปาก เออสวัสดีนะครับเฮ้ยแกเป็นใครอย่าพึ่งครับ มาได้ไงเนี่ย อย่าพึ่งนะครับ คือพวกเราเป็นคนมาจากองค์กร กล้องคอมพานีนะครับ กล้องคอมพานีใช่ครับผมชื่อว่าแคมเมล่านะครับแคมเมล่าที่แปลว่ากล้องเอ่อกล้องถ่ายรูป เอ่อจริงๆผมชื่อแคมเฉยๆครับแต่ผมชอบเรียกตัวเองว่าแคมเมล่า อ๋อ ว่าแต่คุณเป็นคนซ่อมผมใช่ไหมครับ เอ่อใช่ครับ ว้าวที่ที่ไหน เออผมก็บอกคุณเป็นแล้วไงครับว่าที่ว่าผมมาจากสถานีแคมเบล่าครับ ผมถามว่าที่นี่คือที่ไหนก็สถานีแคมเบล่านั่นแหละครับ อ้าวเหรอ แล้วผมยิงคุณด้วยอย่ายิงครับปืนนั่นสามารถอ่ายิงได้แล้วแตกได้ทุกอย่างนะครับ แต่ฉันยิงกล้องของคุณได้ไหมครับ อืมไม่ได้ครับว่าแต่คุณไปเจออะไรมาครับทำไมคุณถึงแขนขาดครับ เอ่อ คือผม ตอนนั้นผมกำลังยืนคุยกับเพื่อนอยู่แล้วก็อยู่ดีๆก็มีพวกเอ่อหัวโถส้วมมาประมาณสี่ตัวครับผมก็เลยใช้แขนข้างซ้ายเนี่ย เอ๊ะข้างขวาดิต่อยมันไปทีนึงจนแต่ว่ามันกัดแขนผมขาดนะครับ แล้วผมก็ปาไอ้ตัวที่กัดแขนผมขาดนะครับปาไปใส่ตัวอื่นทำให้มันตายกันหมดเลยครับ เออครับแล้วทำไมคุณถึงสลบครับ อ่ะผมไปรู้ครับตอนนั้นตอน นั้นผมยืนใกล้ๆอ่าโถส้วมตัวนึงแล้วมันมีกลิ่นขี้ที่เหม็นมากครับผมก็เลยสลบไปเลย อ้าวเหรอโอเค ว่าแต่คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทั้งโลกครับเหลือคุณคนเดียวนะครับที่เป็นมนุษย์ ฮะ ว่าไงนะ ใช่ครับผมไม่ได้พูดผิดครับคุณคนเดียวครับที่เป็นมนุษย์แล้วคุณไม่ใช่มนุษย์หรอครับไม่ครับผมเป็นแค่กล้องครับ ผมเป็น กล้องวงจรปิดครับ กล้องวงจรปิดเหรอ แล้วชัดเปิดแล้วชัดเปิดวงจรได้ไหมอ่ะ เล่นมุกอะไรเนี่ยครับฝืดเป็นบ้าเลย อ้าวเออก็เล่นมุกหน่อยไม่ได้นี่ไงไม่ได้ครับ เออแต่ตอนนี้พวกเราจะต้องรีบย้ายฐานที่หนีแล้วนะครับ ทำไมอ่ะ เอ่อพวกโถส้วมนั่นกำลังมาครับ และถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไรผมจะแนะนำให้รู้จักพวกของผมแล้วกันนะซึ่งกลุ่มผมนี่มีเยอะนะฮะ มีทั้งตัวใหญ่ไททัน แล้วก็พวกบริษัทกล้องครับที่เป็นเพื่อนกับเราแล้วก็บริษัทกล้องถ่ายรูป โอเค ถ้ายิงนายเดี๋ยวฉันยิงนายได้ไหม นี่คุณจะพูดซ้ำทำไมผมขี้เกียจตอบนะครับ แอบ ขอโทษ ว่าแต่พวกโถส้วมมันอยู่ไหนอ่ะเออมันอยู่ข้างหลังคุณครับว่าไงนะบร ซี บี ดี โดบโดบโดบ yes yes ซี บี ดี ดับเบิลดีฟดีฟ หุบปากไอ้ส้วม มันแรงจริงนั่นเนี่ย ใช่ครับเพราะฉะนั้นอย่ายิงใส่คนในบริษัทนะครับอย่างเช่นเอ่อคนที่มีหัวเป็นลำโพงหรือคนที่มีหัวเป็นกล้องต่างๆ ถ้าคุณยิงครับผมจะหักคอคุณแล้วผมจะถอนระบบคุณด้วย โอเค ว่าแต่แล้วคนในบริษัทอยู่ไหนเอ่อ พวกเขาก็อยู่ข้างนอกห้องนี่แหละครับ อ๋อ คิดก็เดินออกไปกันเลยผมไปก่อนครับไปด้วยสิ อ่านี่แหละเอ่อ เฮ้เอ่อบิ๊กแคม เอ่อนายชื่ออะไรนะแคมเมล่า อ๋อแคมเมล่าใช่ อ่านี่คือคนที่เราไปจับมาแล้วก็ซ่อมเขาอ่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะว่าแต่นายชื่ออะไร เออใช่ใช่ไม่ได้ถามชื่อเขาเลยนายชื่ออะไรหรอ ฮะอ่าอ่าไอคนที่เออ แขนเปื้อ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่มีอะไรเดี๋ยวฉันต้องไปซ่อมบอลลูนแป๊บหนึ่ง ไปแหละเอาขาไปด้วยสิ เออฉันชื่อว่าบอรัสเซียแมนอะ บอรัสเซียแมนเหรอ ก็เป็นชื่อที่เออเพราะดีแล้วมั้ง นะ ขอทดสอบปืนได้ไหมอย่านะ ชัดก็ตายง่ายเบิร์ดกับพวกอื่นๆนั่นแหละ อ๋อเหรอว่าแต่ถ้าจะไม่ผิดได้คือมนุษย์คนเดียวใช่ไหมเนี่ยใช่เออไอแคมมันบอกฉันอะ ไอแคมนี่คือไอคนเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่นั่นแหละนี่นายไม่รู้จักกันเหรอ ฉันรู้จักกันนะแต่ว่านะ เอ่อทุกคนในบริษัททุกคนที่เป็นเกี่ยวกันอะชื่อแคมหมดเลย แล้วก็ฉันชื่อแคมเมล่า หรือว่าบิ๊กด้วย บิ๊กแคมเมล่า เราก็ยังมีไททันด้วยนะ เดี๋ยวนั่นเราจะแก้ฉันทำไมเดี๋ยวคือขอแก้หน่อยสิ โอ้ยฉันเจ็บแต่เฟ้ย โอเคเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเว้ what the fuck ดี C B D โดโดโด yes yes W D D C B D W D D ห้ามขึ้นมาจนกว่าจะถ่ายคลิปเสร็จ เงียบๆด้วย ถือว่าเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะลืมปิดหรืออะไรนี่แหละ ลืมปิด นั่นแหละ ลืมปิด เออ โอเค มาต่อกันนะครับ เออวันนี้หมอรัสเซียแมนครับผมกลับมาแล้ว ที่คุณรักษาตัวไว้มากเลยว่าแต่ข้างหลังคุณคืออะไรครับ เขาหัวช็อตด้วย เออข้างหลังผมเหรอครับ ผมไม่ได้พาใครมาด้วยนะครับ แล้วเขาคือใครครับ โอ้ย แล้วใครผลักผมเนี่ย เออ คุณก็ใครก็ได้ช่วยผมด้วย ก็ผมอยู่นี่ไง ก็ยิงมันซิ เอออ้าย เออ โอ้ ไปนะดิฉัน ทำใครเนี่ย โอเคฉันรู้แล้วฉันยิงผิดคนดี แต่ไม่เป็นไร ซี บี ดี ดับดับดับ yes yes ซี บี ดี ดับ D D เฮ้ยจะต้องรีบดีแล้ว วิ่ง run for your life วันนี้ฉันวิ่งมาไกลมากเลยนะโอ้ย เหนื่อยมากเลย ว่าแต่เมเกียมหายไปไหนเนี่ย ฉันต้องหาเมเกียมให้ได้ว่าเมเกียมหายตัวไปไหน เมเกียมอาจจะโดนกินไปแล้วก็ได้นะ เฮ้ยแต่ปืนนี่มันว่าแต่นั่นข้างในคือใครวะนั่นอะ ลืมปิดนะครับ โอเค เนาะโอเคต่อ เออเออนั่นเมเกียมใช่ไหม ระบบปฏิบัติการกำจัดผู้ที่อยู่ข้างหน้า เอ่อทำไมเป็นอย่างนั้นเออ เฮ้ยแต่เมเกียมนี่นายทำอะไรแล้วทำไมมีอะไรแดงๆแปะตานายด้วย ระบบกำจัดผู้บุกรุกฉันไม่ใช่ผู้บุกรุกเว้ย ขอโทษนะเมเกียม เจ็บไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว มึงคือเราเซนเซอร์ได้ใช่ไหม ไม่ได้เซนเซอร์อ้าวแล้วพวกเราจะไม่โดนเหลืองหรอไม่รู้อื้อ เอาตาย เอ่อไอคนที่มันทำระบบนายเนี่ยมันตั้งเสียงไงวันนี้ เออฉันน่าจะถามนายมากกว่านะว่าใครตั้งเสียงนายฉันไม่รู้ ไอกระจอกแกยิงไม่โดนฉันจะด้วยซ้ำฉันจะโดน แกยิงไม่โดนฉันวายวายว่าเอื้อ เอ๊ะ ของเลย เจ็บดับเฟย เอ๊ะคุณจะต้องกำจัดได้นะเบเกียม ผมไม่ได้ชื่อเมเกรียมผมชื่อว่า Robot Killer Robot Killer หุ่นยนต์หุ่นยนต์ฆ่านะ ใช่แล้วผมชื่อว่า Robot Killer ช่วยหยุดยิงก่อนได้ไหม ไม่ งั้นเอาก็ได้ งั้นก็มาต่อสู้กันเลย โอเค ยิงก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ งั้น งั้น ฉันยิงนะ ยิงเลย ฉันไม่กลัวแก ทำไมตอนแรกฉันยิงแกไม่พังเนี่ย ว่าแต่ขอ set layer ก่อนละกันนะ เอาไป layer ตรงกลางดีแหละ แค่นี้ก็มองเห็นแขนฉันละ อืม แปง ทำไมคราวนี้เมเกียมตายเนี่ย ว่าแต่นั่นเลเซอร์ฉันก็อยากได้นะ เอ้ยแต่ว่าแขนของเมเกลียมนี่มัน perfect จริงเลยอ่ะ ก็ดึงถอดออกมาซะ อืม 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 มันนี่แขน ว้าวทีนี้ฉันก็มีสองแขนแล้วเฟ้ย แล้วแขนอันนี้จะต้อง set layer ไปที่ตรงกลาง อืม ประมาณนี้โอเค นี่ โอ้โห ฉันประกอบแขนได้แล้ว ประกอบแขน หรือว่าเมื่อกี้ฉันลืมถ่าย แต่ฉันประกอบแขนได้แล้วเว้ย โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ โคตรเท่เลย นี่แล้วฉันก็กำจัดเบเกียไปละว่าแต่นี่อะไร ตาเลเซอร์ โอ้ใช่จริงด้วยยังฉันต้องกำจัดไปนี่เลยเจียบ ยิงไม่พอ ยิงกำจัดเธอกำจัดแกให้ได้ตาเลเซอร์ อือเฮ้ยอะไรเนี่ยแขนข้างนี้ถูกใช้มามากมายจนพัง โอ้เสียดายจังฉันมีแขนข้างเดียวก็ชี้ไปก็ได้วะอือ โดบโดบโดบ yes yes โดบ yes yes บร ซี บี ดี ดับเบิล ดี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  ซี บี ดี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  นั่นมันใช่ไหมที่เป็นบอสอะ ซี บี ดี โดบโดบโดบ yes yes แต่นั่นมันหมอตำแยนี่นะ ซี บี ดี โดบโดบโดบ yes ซี บี ดี โดบหุบปาก นี่หมอตำแยนี่ได้คือบอสใช่ไหมเนี่ย ซี บี ดี ซี บี ดี ซี บี ดี ถ้าไม่ใช่ก็จะยิงได้ ซี บี ดี ซี บี ดี ซี บี ดี อะไรเนี่ยถ้ากำจัดแกได้ฉันจะสามารถกำจัดพวก ซี บี ดี C เอ่อไอพวกไอพวก ซี บี ดี toilet เอ่อช่างมันเถอะไอพวกหัวส้วมทั้งโลกได้ใช่ไหมใช่แล้วทำไมแกพูดได้ทำไมพูดแกนะเว้ยก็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 ไม่สมเหตุสมผลนะ ซี บี ดี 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 จะได้เสียงระเบิดจากทั่วโลกเลย แม่งพวกนั้นมันตายหมดแล้ว มีฉันกำจัดได้แบบนี้โอ้โหฉันกำจัด ซี บี ดี จบได้ได้ว้าว แต่นี่ปลูกอะไรอะไรกัน ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นดิสงสัยฉันจะคิดไปเองเรื่องเหยียบปุ่มและระเบิดนะฮะเฮ้ย ระเบิดไปก่อนก็ได้ ไม่ทันที แต่ฉันยังปลอดภัย ว้าว ซี บี ดี ดบดบดบ yes เจนี่ดิฉันกำลังจะกลายเป็นพวกพวกโถส้วมใช่ไหมไม่ยอมไม่ยอม แต่ถ้าเป็นก็ดีนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีฉันต้องเป็นคนดี ว่าแต่ตัวซวยเมเกียมันพังไปแล้วทุกคนพังไปแล้วเหลือใครอยู่ แต่ฉันไม่ได้กินเอ่อข้าวเหนียวมะม่วงมานานแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปกินหน่อยดีกว่า โอเค bye bye นะส่วนตรงไหนที่ผมลืมกดหรือว่าเผลอกดแล้วลืมปิดเนี่ยก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ลืมหรือมือไปโดนนั่นแหละ บายไปแล้วไปตายซะ